ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาพระ สิงห์หนึ่ง สิงห์สองสิงห์สามนะครับ เป็นพุทธศิลป์ทาง เชียงแสนนะครับผมพุทธศิลป์ทางเหนือนะครับพี่น้องครับ เป็นพระ พระพุทธรูปหล่อโบราณนะครับผมเป็นพระ ขนาดห้อยคอนะครับผมจะว่าพระพุทธรูปก็ได้นะครับ พิมพ์ทรงขัด พิมพ์ทรงนั่ง ขัดสมาธิเพชรนะครับผมขัดสมาธิเพชร มือขวาทับเข่าขวานะครับผมมีขวาทับเข่าขวามือซ้ายก็วางที่หน้าตักนะครับพี่น้องครับ ครับเป็นพิมพ์ทรงที่ ดูเก่าแก่โบราณมากนะครับ นะครับผม ตั้งแต่เก็บพระเครื่องมามีองค์นี้แหละครับ <laughs> ผมมีองค์นี้นะครับผมที่ ดูเก่าแก่กว่าทุกๆองค์ครับผมที่ได้มานะครับ องค์นี้ได้มาจากเพื่อนนะครับผมได้บูชาเช่าหามาจากเพื่อนนะครับ พุทธศิลป์ นี่ครับเอกลักษณ์ของทาง ภาคเหนือนะครับผมทางเชียงแสนก็ว่าได้นะครับผม สิงห์สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสิงห์สิงห์สองไม่อย่างนั้นก็สิงห์สามนะครับผมเพราะว่าถ้าสิงห์หนึ่งก็จะสังฆาติก็จะอยู่ประมาณหน้าอกนะครับออยู่ เลย ราวนมท่านนะเลย อะไรล่ะ หน้าอกท่านหน่อยนึงนะครับผม อันนี้สิงห์สองก็จะลงมาอีกหน่อยนึงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสิงห์ เอออันนี้น่าจะเป็นสิงห์สองแหละครับผมถ้าสิงห์สามจะ ประมาณจดสะดือนะครับผมปลายสังฆาติก็จะประมาณ จดจดสะดือนะครับผมสะดือขององค์พระนะครับผม ครับ เป็นพระ ทรงโบราณมากนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับผมพิมพ์ทรงหล่อโบราณพุทธศิลป์ก็ โอ้โหน่าเกรงขามนะครับยังกับพระทางลาวนะครับผม ดูพุทธศิลป์นะครับหาหาชมยากครับพระแบบนี้ครับ เป็นพระที่หาชมยากมากนะครับพี่น้องครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับเนื้อโลหะผสม อาจจะมีส่วนผสมของทองคำก็เป็นได้นะครับผมคำว่าโลหะผสมจะมีโลหะหลายอย่างนะครับมารวมกัน หล่อรวมรวมกันในยุคนั้นก็เป็นยุคที่ ยัง ทองคำยัง ยังยังไม่ อ่านี่ครับยังยังไม่แพงนะครับผม ยังไม่แพงนะครับผม แต่ก็จะแพงสำหรับคนในยุคนั้นแหละครับถ้าเป็นยุคบ้านเราก็แพงสำหรับคนในยุคปัจจุบันเรานะครับผมแต่แต่อดีตก็ คนในยุคนั้นเขาก็คิดว่าทองคำเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนะครับผม ผมสันนิษฐานว่าพระองค์นี้จะอยู่ น่าจะ หลัก ร้อยปีขึ้นนะครับพี่น้องครับดูทรงพุทธศิลป์ดูทรงโลหะนะครับผมดูกระแสโลหะน่าจะอยู่ประมาณ หลายร้อยปีนะครับผมหลายร้อยปีขึ้นนะครับพี่น้องครับส่วนตัวนะครับผมส่วนตัวนะครับไม่ใช่ว่าร้อยกว่าปีน่าจะหลายน่าจะมากกว่านั้นนะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ โบราณมากครับผมหาดูยากมากนะครับพี่น้องครับ มาดูด้านด้านข้าง คนในยุคนั้นต้องชมว่ามีฝีมือนะครับในการ สร้างพระเครื่องครับผมสร้างพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางของขลัง ขนาดเครื่องไม้เครื่องมือไม่ทันสมัยเหมือนกับยุคปัจจุบันเรานะครับยัง มีความประณีตในการเก็บรายละเอียดนะครับของพระเครื่องหรือว่าวัตถุมงคลในยุคนั้นนะครับ ดูด้านหลังครับ ดูด้านหลัง เก็บได้รายละเอียดได้ดีนะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมใช่ไหมครับ คราบความเก่านะครับผมความเก่า กระแสโลหะนะครับ จะไม่เรียบนะครับผมจะไม่เรียบตึงนะครับจะมีความเหี่ยวนะครับพี่น้อง จะมีความเหี่ยวถ้าโลหะเก่าแก่จะมีความเหี่ยวจะไม่ตึงนะครับ มีความเหี่ยวมีการยุบการเหี่ยวของสนิมโลหะ การหดตัวของโลหะนะครับผมว่ามีโลหะไม่ใช่ว่ามีโลหะชนิดชนิดเดียวนะครับ มีหลายชนิดมาผสมกันนะครับเพราะว่าเป็น โลหะผสมนะครับในยุคนั้นนะครับผม นะครับ สวยงามมากนะครับพี่น้อง มาดูใต้ฐานใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ผมมีองค์หนึ่งครับผมสิงสิงเหมือนกันนะครับน่าจะประมาณสิงสิงหนึ่งไม่งั้นก็สิงสองครับ ไม่กล้าเอาลงมาถ่ายให้ชมนะครับเพราะว่าน้ำหนักเกือบสิบกิโลนะครับผม น้ำหนักแปดกิโลนะครับผมชั่งดูแล้วครับผมผมมีสิง ส่วนตัวคิดว่าเป็นสิงหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ได้มาจากโอ้โหไม่อยากจะเล่าครับผมได้มาจากปู่ฤาษีแต่สมัย <laughs> หลายปีนะครับผมหลายปีผ่านมานะครับ ครับพุทธศิลป์ก็คล้ายกันนะครับกับองค์นี้แหละครับ แต่องค์นี้ ห้อยคอได้นะครับพี่น้องครับ ความสูงก็อยู่ประมาณ เกือบเกือบ สองนิ้วครับน่าจะอยู่ประมาณสองนิ้วได้นะครับความสูงครับประมาณสองนิ้ว นะครับสองนิ้วนะครับความกว้างก็ประมาณนิ้วนิ้วกว่าหรือนิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ ความสูงก็จะประมาณสองนิ้ว ห้อยคอได้นะครับพี่น้องครับ ไม่ห้อยคอก็ตั้งไว้หน้ารถหรือว่า หิ้งพระก็ได้นะครับพี่น้องครับขนาดพอดีพอดีครับผมชอบองค์ใหญ่แบบนี้แหละห้อยคอคงจะ <laughs> ดูเข้มขลังดีนะครับพี่น้อง ดูเข้มขลังดีครับ แต่อย่ามาตั้งหน้ารถนะครับ <laughs> ถ้าใครมีพระลักษณะขนาดนี้นะครับผมอย่าอย่าไปตั้งหน้ารถนะครับ ไม่ว่าไม่อะไรหรอกครับกลัวหายนะครับพี่น้อง <laughs> กลัวหายนะครับพี่พี่เพื่อนครับ ครับเห็นไหมครับตรงตะเข็บด้านหลังด้านใต้ฐานครับจะเป็นรอยการ <coughs> เก็บรายละเอียดนะครับเก็บตะเข็บ การตะไบครับตะไบตกแต่งรายละเอียดเพราะว่าหล่อ หล่อโบราณนะครับหล่อโบราณหล่อเบ้าทุบก็ว่าได้นะครับ ก็ถ้าไม่เก็บรายละเอียดก็จะ ตั้งแบบนี้ไม่ได้หรอกครับคงจะมีรอยปิ้นรอย ยุบรอยโผล่มาของเนื้อเกินครับเพราะว่าเทหล่อแบบโบราณนะครับก็ต้อง ทางช่างก็ได้ตกแต่งรายละเอียด เหมือนกับ พระทั่วๆไปครับเห็นไหมครับหลวงพ่อเงินก็เหมือนกันครับผมหลวงพ่อทวดก็เหมือนกันครับต้องมีการตกแต่งเก็บรายละเอียดนะครับ โลหะผสมโอ้สวยงามมากผมเป็นที่แรกผมนึกว่าเป็นเนื้อสำริดนะครับ ตรงจุดนี้จะมีคล้ายๆกับปิดทองคำเปลวด้วยนะครับนี่ครับ ตรงหน้าอกของท่านครับหน้าอกหลวงหลวงพ่อนะครับผม หน้าอกองค์พระ ก็จะมีคล้ายๆกับปิดทองคำเปลว ที่แรกผมนึกว่าเป็น ทองคำ ทองคำที่ผสมในองค์พระ ตรงจุดนี้จะเป็นทองที่ไหลมาตอนเทนะครับ ตรงจุดหน้าอกนี้คงจะเป็นทองไหลมารวมกันอยู่ตรงจุดนี้ แต่ส่องไปส่องมาคล้ายๆกับปิดทองคำเปลวครับครับตรงนี้นะครับผมคล้ายๆกับปิดทองคำเปลว นะครับพี่ๆเพื่อนครับ สภาพโอ้โห ดู สมบูรณ์นะครับสวยยังสมบูรณ์อยู่นะครับพี่น้องครับสิงห์ ส่วนตัวว่าเป็นสิงห์สองครับมีสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามนะครับพี่น้อง สิงห์สามก็จะสังฆาติก็จะตกมาถึงจะจดสะดือหน่อยนะครับถ้าสิงห์หนึ่งก็จะเลย หน้าอกขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสิงห์สองนะครับพี่น้องสิงห์สามก็ยาวมาหน่อย พุทธศิลป์สวยงามนะครับ พุทธศิลป์สวยงามผมก็มีองค์เดียวนี่แหละครับ <laughs> มีองค์เดียวครับผมเอามาชมเอามา รีวิวก็ว่าได้นะครับผมหรือว่ามานำเสนอพี่ๆเพื่อนก็ว่าได้นะครับ มาดูเนื้อในนะครับผมเนื้อหามวลสาร เนื้อกระแสโลหะเป็นแบบไหน ดูความเก่าของ คราบสนิมสิครับ โอ้โหผุดการผุดการงอกของสนิมนะครับผม เห็นไหมครับขึ้นประปรายตามใบหน้าองค์ท่านองค์พระ โอ้โห ผมดูแล้วผมดู <laughs> มีความ น่ากลัวครับพระพระในยุคก่อนมี ยังไงไม่รู้ครับดู เวลาเราส่องเอากล้องส่องดูนี่ เป็น เสียวๆนะครับผมเป็นน่ากลัวมากนะครับผมไม่เหมือนกับพระในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งเก็บรายละเอียดได้ดีกว่ายุคก่อนนะครับ ในยุคก่อนยิ่งเป็นหล่อโบราณเนี่ยโหดูเข้มขลังดูเหมือนกับมีชีวิตนะครับ เป็นธรรมชาติมากนะครับพี่น้อง นี่ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ ทองคำนะครับ ที่แรกผมนึกว่าเป็นทองคำโผล่ผุดขึ้นมานะครับ อันนี้คงจะเป็น ทองคำเปลวนะครับผม อาจจะปิดมาจากเจ้าของเดิมหรือว่าปิดมาจาก ในยุคนั้นจะมีหรือเปล่าก็ไม่ไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่ทราบนะครับผม ดูก็คล้ายกับทองคำเปลวนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ดูเก่ามีความขลัง มีความเป็นธรรมชาติมากนะครับ ตามซอกตามหลืบ นะครับมีความเป็นธรรมชาติ น่าเข้มขลังนะครับผมดูแล้วเข้มขลังน่ากลัวนะครับ เข้มขลังจนจนน่ากลัวครับพี่น้องครับ นะครับ คราบสนิม โอ้โห ดูด้านหลังครับการหดตัวของสนิมนะครับ การหดของสนิมนะครับ โทนสีก็ก็จะเป็นไม่ไม่ไม่เป็นโทนเดียวกันนะครับโทนสีจะไม่เป็นโทนเดียวกัน เพราะว่ามีหลายโลหะมาผสมกันนะครับ มีหลายโลหะมาผสมกันก็จะไม่เป็นเนื้อเดียวกัน นะครับผม การหดตัวการเหี่ยวการ ยุบก็จะมีนะครับบ่งบอกถึง คราบ โลหะนะครับผม โลหะไหนที่หลอมละลายได้ไวก็ จะเป็นรอย รอยรอยยุบหรือว่ารอยเหี่ยวลงไปนะครับผมรอยยุบลงไปนะครับ โลหะไหนที่ละลายยากก็จะเป็น อะไรล่ะจะเป็นคล้ายๆกับเป็นกระด้างหน่อยนะครับพี่น้องครับ โอ้ดูเข้มขลังมาก ผมชอบตรงจุดนี้ครับหน้าอกนี้ครับ เหี่ยวเป็นธรรมชาตินะครับ การเหี่ยวเป็นธรรมชาตินี่ครับเป็นพระเก่าโบราณแท้แน่นอนไม่ต้องขยายนะครับขยายเอาโทรศัพท์ขยายจะดีกว่า ใช้กล้องขยายนะครับเพราะว่า ผมถ่ายในที่ร่มนะครับเอามืดๆหน่อย นี่ครับพุทธศิลป์ในยุคก่อน ยุคนั้นโอ้โห ยุคนั้นสมัยนั้นน่าน่าเกรงขามมากครับ ไม่ไม่เหมือนกับยุคปัจจุบันนะครับผมการสร้างพระในยุคนั้นผมว่าโอ้ดู ดูน่ามีมนต์ขลังมาก ดูศักดิ์สิทธิ์มากนะครับพี่น้องครับ นะครับ เคยเห็นแต่ใน ภาพยนตร์หรือว่าในหนังเรื่ององค์บากนะครับผมเหมือนกับ พระพุทธรูปองค์บากนะครับดูน่ากลัวนะครับผมดูใบหน้า นะครับ พุทธศิลป์ก็สวยงามนะครับผม แท้นะครับผมแท้ตาเปล่าไม่ต้องส่องก็ได้นะครับเห็นไหมครับรอยตะไบ เป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนนะครับ ตกแต่งรายละเอียดร่องตะไบก็จะมีความเก่าด้วยเราต้องดูร่องด้วยนะครับ ดูร่องตะไบมีสนิมฝังอยู่ตามร่องเห็นไหมครับ สนิมจะฝังอยู่ตามร่อง นี่ครับสนิมจะฝังอยู่ตามร่องตะไบ เก่า สวยงามนะครับผม ครับก็มาลงให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันนะครับผมไม่คิดว่าจะปล่อยนะครับ ไม่คิดว่าจะปล่อยให้เช่าต่อนะครับ คงจะเก็บไว้นะครับองค์นี้ครับ นอกจากใครที่กระเป๋าหนักผมก็อาจจะใจอ่อนก็ได้นะครับผม <laughs> อาจจะใจอ่อนก็ได้ <coughs> แต่ไม่อยากจะปล่อยหรอกครับเพราะว่าอยากเก็บไว้บูชานะครับ นี่ก็ได้เช่าหาบูชามาจาก พี่นะครับผมพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ไว้ใจกันมาหลายปีนะครับผม อยู่ทางภาคเหนือพูดง่ายๆก็แกเขาเป็นคนเชียงใหม่นั่นแหละครับ เป็นคนจังหวัดอุบลนะครับเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี ไปมีครอบครัวที่เชียงใหม่นะครับผมก็ได้ ตกลงปรงใจกันเช่าหาบูชากันนะครับผม เช่าหาบูชากัน ก็พอสมควรนะครับพี่น้องครับ สวยงามครับผมพุทธศิลป์สวยงามมาก ครับผม อี พี นี้ก็จะมีแค่นี้นะครับเพราะว่าผมอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม เป็นมาได้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับอาทิตย์กว่าๆแล้วยังไม่หายเลยเป็น เหมือนจะเป็นไข้หวัดนะครับเหมือนจะเป็นไข้หวัดนะครับผมคงจะได้ไป กินยานะครับพี่น้องครับครับสุดท้ายขอบารมี พระพุทธเจ้า ปางอะไรเนี่ยปางชนะมารก็ว่าได้นะหรือว่าปางมารวิชัยก็ได้ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผม พระพุทธรูปปางมารชนะปางชนะมารหรือว่าปางมารวิชัย นะครับหรือว่าพระพุทธรูปสิงห์หนึ่งนะครับผมสิงห์สองสิงห์สาม จงแผ่บารมีปกปักรักษาคุ้มครองให้พี่ๆเพื่อน ที่เข้ามารับชมช่องของศรัทธา channel ให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป นะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ